มาช่วงหลังนะคะตอนนี้เนี่ยจะถามพี่เมฆหน่อยคือว่าเรื่องงาน event marketing ทั้งหลายเนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นที่ผู้เชี่ยวชาญถ้าเรามองแต่ละกลุ่มแต่ละประเทศในโซนนี้จะไม่เหมือนกันอย่างของประเทศไทยก็โซนหนึ่งกับอาเซียนซึ่งในเฉพาะประเทศที่เข้ามาพัฒนาการทีหลังเราเนี่ยอย่างตัวเองรู้สึกว่าอีเวนต์ต่างๆในประเทศไทยมันเฝือแล้วนะคะความรู้สึกส่วนตัวเลยนะว่าโดยเฉพาะเวลาที่ไปจัดตามที่ต่างๆอ่ะมันเริ่มน่าเบื่อแล้วแล้วตรงนี้มันมีทางจะทำอะไรไหมแล้วเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ต้องบอกว่า ประเทศไทยใน 25 เกือบ 30 ปี ต้องเรียกว่า 30 ปีก็ได้เนี่ย
ค่ะ
พัฒนาการของอีเวนต์เนี่ยมันพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง แล้ว ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยมีไลฟ์สไตล์คือไปห้างบ่อย
อ่า
แล้วก็ไปเห็นอีเวนต์เยอะ
อืม
แล้วห้างบ้านเราเนี่ยเป็นห้างที่ประหลาดมาก เป็นห้างที่
ยังไง
สร้างพื้นที่อีเวนต์โดยเฉพาะเลย
อ๋อใช่
สังเกตไม่มีประเทศไหนที่มี space สำหรับการทำอีเวนต์ขนาดนี้
ใช่ใช่ ใช่ อ่า อ่าฮะ
โดยเฉพาะในยุโรป
ค่ะ
ในอเมริกาอาจจะมีบ้าง
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องเรียกว่าผมใช้คำว่าภูมิอากาศ และจำนวนประชากรมันลงตัวการทำอีเวนต์มาก เพราะฉะนั้นบ้านเรา
อ่าฮะ
30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอีเวนต์เยอะมาก เยอะซะจนกลายมาเป็นต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยกลายมาเป็น
ที่ห้าง
pollution คือไปไหนก็มีแต่อีเวนต์น่ะ จริงไหมฮะ
เออใช่
คือคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มน่าเบื่อแล้ว ฉัน
อืม
อย่างบางที่เนี่ยขนาดเอาดาราเลย
อืม
คนก็มาโผล่มาดู บางคนเนี่ยพูดอย่างนี้เลยได้ยินกับหูเลยนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วก็มาอีกแล้ว
<laughs> ขิงเหรอ
คือเบื่อแล้วอ่ะ
เออ
นึกขนาดดารายังเบื่อเลยอ่ะ
อืม
คือมันก็จะมีต้องเรียกว่า คนบางกลุ่มก็อาจจะแบบเป็นแฟน เขามามุงดูหน่อยอะไรเงี้ย
ตามไปเชียร์หน่อย
แต่ถ้าถามว่าแต่เอาจริงๆสำหรับผมนะ
ซึ่งใครจะไปตามเชียร์ได้ตลอด เออ
คนจัดงานแล้วไม่ค่อยได้อะไร
อืม
ดาราได้ตังค์แน่ๆ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น
เจ้าของพื้นที่บูธได้ตังค์
มัน แต่คนออกตังค์จ่ายตังค์เนี่ยเพื่อจัดงานเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรด้วยซ้ำไป
อ่า อาจจะไม่ได้อะไรเท่าที่ควร
เห็นสื่อมวลชนกล้องมาเต็มเลย
เออ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับเราไหม
อืม
มีโลโก้ของเราอยู่หน่อยเดียว ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
อืม ค่ะค่ะ
วันนี้เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็น pollution ไปแล้วนะฮะเสียงดังคนน่าเบื่อเดินผ่านแล้วอุดหูด้วยซ้ำไปวันนี้เพราะฉะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่
นั้นวันนี้มันก็ถึงยุคที่มันประเทศไทยก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของวิธีคิดใหม่ๆวิธีทำอะไรใหม่ๆเพื่อทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
แต่แตกต่างกับประเทศเพื่อนบ้าน
อ่าเขาเพิ่งเริ่มกัน
ในรอบๆนี้ ซึ่งเป็นของใหม่ของเขาความน่าตื่นเต้น
อืม
ความอยากรู้อยากเห็น มันก็มีเยอะ
อืม
อย่างที่พม่าเนี่ย
ค่ะ
เราไปทำ first time countdown in Myanmar
อืม
countdown แบบที่บ้านเราทำกันมาเป็น10 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่เขาไม่เคยมีแม้กระทั่งครั้งหนึ่งเพราะเขาไม่ได้ถือว่าวันหยุดวันที่ 3วันที่31ธันวาเป็นวันหยุดวันที่1มกราเป็นวันหยุด
อ๋อ
เราไปทำเนี่ยคนมาเป็นแสน
โอ้โหเป็นแสนเหรอฮะ
ใช่แล้วมันคือครั้งแรกแล้วเนี่ยเราทำมา2-3 ปีต่อแล้วนะครับ
เออ
เราก็กลายมาเป็นนั่นหรือช่วงสงกรานต์เขาเราไปทำ
อืม
fun fair คนมาหลายแสนเก็บเงินด้วย
อืม อ่าฮะ
พวกนี้มันคือสิ่งที่เราเล่นกับ insight ของคนในแต่ละประเทศ
อ่า
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเอาไอเดียเดิมๆจากประเทศหนึ่งไปใช้อีกประเทศหนึ่งได้เลย
ไม่ได้มันต้องปรับให้เข้ากับทศนิยมรสนิยมของเขา
มันต้องมีการ apply รสนิยมแล้วก็ความต้องการเขาแล้วเราก็เรียนรู้ว่า
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราทำทุกอย่างเป็น format เนี่ยมันไม่ได้การันตีความสำเร็จมันต้องมีการ
ใช่ ถูกต้อง ปรับให้ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป
เหมือนเสื้อผ้าด้วยนะ
ถูกต้องนะฮะ
นะฮะบางทีแบบมาไม่ใช่ว่าใช้กับคนนี้ได้พอเรามาใส่แล้วมันจะดูดีมันต้องปรับขนาดตัวอะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะ ทีนี้เราลองมาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องส่วนตัวขอสรุปนิดนึงนะคะ Event Marketing เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะช่วยในการขยายตลาดได้นะคะแต่ว่าอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะคะพัฒนาการของมันก็ได้มาถึงจุดที่ว่าหน้าที่จะเกิด pollution แล้วเพราะว่าจัดอีเวนต์กันไปหมดด้วยรูปแบบเดิมๆอาจจะเปลี่ยนดาราเปลี่ยนเป็นพริตตี้หรืออะไรมานะฮะแบบว่าก็ใส่ big eye ใส่ขนตาปลอมกันมาหมดอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะฮะจนมันเฝือน่ะไปขนาดก็ขนาดเท่ากันหมดทุกคนอ่ะอย่างนี้ละกัน
ถูกต้อง
นะฮะเพราะฉะนั้นมัน หลายๆอย่างอะเวลาเราจัดงานแม้กระทั่งสัมมนาบางทีพี่ก็รู้สึกว่า why not why not เปลี่ยนทำไมจะต้องแบบเดิมนั่งแบบเดิมเดินแบบเดิมยืนถ่ายรูปแบบเดิมขึ้นไปบนเวทีพี่เมย์เห็นไหมสัมมนาทุกครั้งจะมีการขึ้นไปยืนเรียงอยู่บนเวทีแล้วก็มอบดอกไม้มาถ่ายรูปแล้วก็ให้ทำมือกดไลค์
ถ่ายรูป เหมือนกันหมดแล้วถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้
มันเหมือนกัน ไม่ได้ใช้แล้วคนที่จะดูรูปนั้นมีใครคะคือตัวเองที่อยู่ในรูปอะแล้วเวลาส่งให้เพื่อนนะที่อยู่ในรูปเดียวกันจะเลือกที่ตัวเองดูดีที่สุดคนอื่นหลับตาอ้าปากช่างมัน แต่คนที่ดูไม่มีอ่ะเอาไม่เด็ดแต่นี่พี่คิดไงพี่บอกทำไมคนเราไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นทำไมไม่ปรับตัวให้มันมีอะไรสิ่งใหม่ๆอ่ะ
อันนี้ insight มาก ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะที่ผมมันยังเปลี่ยนทรงได้อ่ะแต่อีจัดอีเวนต์จัดสัมมนาจัดอะไร
ใช่ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นพี่ว่าถ้าใครไม่ปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยก็เตรียมถอยหลังกันได้แล้วนะคะแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันกำลังเริ่มต้นอย่างตัวอย่างเช่นประเทศพม่า
ใช่ใช่
นะคะนี่มาถึงเรื่องส่วนตัว พี่เมฆมีครอบครัว
มี ภรรยาแล้วก็มีลูกเป็นสุนัข
อ่ะ เอามีน้องหมา
มีน้องหมา
เออเลี้ยงน้องหมาเป็นลูกค่ะกี่ตัวคะ
น่ารัก สามตัวฮะ
สามตัว
มีคุณปู่หนึ่ง
คุณปู่
แล้วก็มี
<laughs>
คุณพี่คนโตหนึ่งตัวแล้วก็มีคุณน้องเพิ่งมาใหม่2
อ่าฮะ
เดือนอีกหนึ่งตัวผมพยายาม manage ชีวิตคือไม่พยายาม
เออ
ต้องบอกว่าอีเวนต์เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อยมันไม่มีเวลาอยู่แล้วมันก็ล่งเสาร์อาทิตย์ลงอะไรบ้างแต่เพราะฉะนั้น
ใช
weekday เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่พยายามบังคับ บอกเลยว่าผมไม่ประชุมค่ำ
อ่า
หนึ่งคือเราเหนื่อยแล้ว
อืม
productive มันก็ไม่ productive มันก็แค่ได้ประชุมเพราะฉะนั้นผม
อืม ทำเต็มที่ในช่วงตะวันยังไม่ตก
ถูกต้องแล้วก็หลายๆคนก็คิดว่าคนทำอาชีพนี้จะเป็นคนแบบต้องตื่นสายแน่ๆเลยผมก็มาทำงานเช้าปกติ เริ่มสตาร์ทตอน 9 โมง
ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานสาย และนอนดึก
ไม่เลยผมไม่
ไปเที่ยวกินเหล้า <laughs> ใช่ไหมนั่นคือภาพของครีเอทีฟ
ถูกต้อง ผมไม่เป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการบริหารชีวิตที่ค่อนข้างจะลงตัว
อืม ค่ะ ฮ่าฮ่าก็ดีมากเลยเสร็จแล้วทีนี้เรื่องเงินล่ะ ใครดูแลเงินนั้นในครอบครัว หรือต่างคนต่างแยก
โอ้ อันนั้นคือสิ่งที่เป็นความฝันของผม
อืม
ที่ต่างคนต่างแยก
โอ้แสดงว่าอยู่ภายใต้การ
อันนะ
ดูแลภายใต้อนัตนะคะอยู่ใต้อนัตของภรรยาอย่างดีอืม
อย่างดี คือเขาอยู่บ้านแล้วเขาใช้เงินทำงานส่วนผมใช้แรงขับ
ค่ะ
เอาแรงของเรามาลงแต่เขาเนี่ยอยู่แล้วเขาเอาเงินไปทำงาน
อ๋อ คือภรรยาเป็นเสนาธิการนะคะเป็นผู้บัญชาการตัวจริง แต่ว่ากรรมกรนะคะหรือทหาร
คือผม
ไพร่ล่าพลเลวทำงานก็คือพี่เมฆ
ถูกต้อง
นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เมฆมากนะคะวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยจำไว้สองเรื่องก็คือเรื่องของ Event Marketing หรือการทำอะไรต่างๆต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะอย่าซ้ำรอยเดิมตลอดมันน่าเบื่อนี่พี่ยังจะปรับเปลี่ยนรายการเงินทองไม่ต้องเครียดอยู่เลยนะคะและอีกด้านหนึ่งคือว่าการเงินในครอบครัวนะคะให้ภรรยาดูแลชีวิตจะมีสุขนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
และนี่เลยค่ะก็คือโอกาสนะคะที่ Index Creative Village นั้นเขาเห็นว่าตอนนี้เนี่ยในภูมิภาค AEC ของเราเนี่ยนะคะกำลังตื่นตัวกันมากๆ เราก็เลยได้เห็นงานอีเวนต์ขนาดใหญ่หลาย ๆ งานนะคะที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของ Index Creative Village นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยถือว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะที่อยากจะรับรู้เรื่องของโอกาสและความท้าทายใน AEC นะคะน่าจะได้เห็นภาพผ่านมุมมองของเจ้าพ่ออีเวนต์อย่างพี่เมฆที่มาแชร์ให้ฟังกันในวันนี้ยังเต็มเหยียดกันแน่นอนค่ะ แน่นอนนะคะว่าถ้าใครอยากฟังมุมมองดีๆ แบบนี้ผ่านการเล่าเรื่องราวแล้วก็พูดคุยกัน รวมถึงแปลโอกาสเป็นการลงทุนแล้ว แล้วก็ติดตามกันได้ในรายการเงินทองไม่ต้องเครียดแบบนี้นะคะ แต่วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสถานที่สวยๆ อย่าง Index Creative Village ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของพี่ตู่จะเป็นใคร มาติดตามกันได้เวลาเดิมแบบนี้ทาง Money Channel วันนี้ทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ